สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในปัจจุบันปัญหาส่วนใหญ่ของเด็กไม่ชอบทานผัก เกิดจากหลายๆสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของผัก กลิ่นของผัก หรือการเคี้ยวที่ไม่คุ้นชินของเด็กๆทำให้เวลาทานผักเขาจะเขี่ยผักออกใช่ไหมคะ ถ้าหากผู้ปกครองไปบังคับนะคะ ก็จะทำให้เด็กต่อต้าน การไม่ชอบกินผักมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วเรามาชม
นิทานสร้างเสริมสุขนิสัยเรื่อง ผักแสนอร่อยของขนปุย เรื่องโดยกุลวรากร เอกอัคลากุล ภาพโดยรัชนียังสุข เมื่อถึงเวลาพักกลางวัน กระต่ายน้อยขนปุยและเพื่อนๆ ต่างรีบมาต่อแถวรับถาดอาหารอย่างคึกคัก มื้อเที่ยงวันนี้มีอาหารที่ทำจากผักหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศสีแดงสด อุดมไปด้วยวิตามิน ผักกาดขาวต้มสุกรสหวาน หรือแครอทสีส้มที่มีเนื้อกรุบกรอบ แต่ขนปุยก็เลือกกินแต่อาหารอย่างอื่น และเขี่ยผักออกไปไว้ที่ข้างถาด เอ๊ะ ทำไมไม่กินผักล่ะขนปุย เต่าน้อยที่นั่งกินอาหารอยู่ข้างๆหันมาถาม ฉันไม่ชอบกินผักน่ะ ขนปุยตอบ ถ้าลองกินผักแล้วอาจจะชอบก็ได้นะ ผักพวกนี้อร่อยมากๆเลย แม่ของฉันยังบอกว่ากินผักแล้วร่างกายแข็งแรง และท้องไม่ผูกอีกด้วย ลิงน้อยชวนพูดคุยอย่างห่วงใย แต่ขนปุยก็ยังไม่กินผักอยู่ดี เมื่อขนปุยไม่กินผัก ก็มักจะท้องผูกบ่อยๆ เพราะกินอาหารที่มีกากใยน้อย ทำให้อุจจาระแข็ง ขับถ่ายลำบาก ต้องออกแรงเบ่งจนเจ็บก้น อีกทั้งร่างกายยังขาดวิตามินและเกลือแร่ที่ได้จากผัก ขนปุยจึงมีภูมิต้านทานโรคน้อยลง และเป็นหวัดง่าย ฮัดเจ้ย เต่าน้อยและลูกลิงรู้สึกเป็นห่วงขนปุย จึงช่วยกันคิดหาวิธีให้ขนปุยกินผัก เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ ลูกลิงชวนเต่าน้อยมาที่บ้าน แล้วช่วยกันทำขนมจากแครอท ซึ่งเป็นผักที่กินง่ายและมีรสหวาน โดยที่มีคุณแม่ของลูกลิงช่วยสอนวิธีทำขนม เต่าน้อยและลูกลิงช่วยกันผสมเนย น้ำตาล ไข่ แป้ง และแครอทที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นพวกเขาก็ตักส่วนผสมที่ได้ลงบนถาด คุณแม่ของลูกลิงก็ช่วยนำถาดขนมเข้าเตาอบให้ ในที่สุดก็ออกมาเป็นคุกกี้แครอทแสนอร่อย เมื่อขนปุยลองกินคุกกี้ที่เต่าน้อยและลูกลิงเอามาให้ก็ติดใจ จนกินเข้าไปหลายชิ้น เอ๊ะ นี่มันคุกกี้จากแครอทนี่นา ขนปุยทำหน้าตกใจเมื่อเห็นเนื้อแครอทอยู่ในคุกกี้ ฉันเพิ่งรู้นะว่าแครอทก็อร่อยเหมือนกัน ขนปุยพูดอย่างประหลาดใจ ผักอย่างอื่นก็อร่อยเหมือนกันนะขนปุย เต่าน้อยบอก เอาไว้คราวหน้า ลองมากินผักด้วยกันนะจ๊ะ ลูกลิงชวนพูด ขนปุยตอบตกลงและขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยทำให้เขาเปิดใจลองกินผัก นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ขนปุยก็ไม่เขี่ยผักในอาหารออกเหมือนที่ผ่านมา และพบว่าผักไม่ได้มีรสชาติแย่อย่างที่คิด พอขนปุยกินผัก
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากฟังนิทานจนจบแล้ว มีเด็กคนไหนขับถ่ายยากบ้างไหมคะ หรือมีเด็กคนไหนที่ไม่สบายบ่อยๆนะคะ ต้องทานผักนะคะ ส่วนบทบาทของผู้ปกครองในวันนี้ที่คุณครูอ้อยขอฝากนะคะว่าถ้าอยากจะให้เด็กๆของเราชอบทานผัก ผู้ปกครองต้องทานเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็ชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันทำอาหารที่มีส่วนผสมของผัก เริ่มจากการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ทีละนิดทีละหน่อย พอเด็กชอบแล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นนะคะ หวังว่าเด็กๆชอบทานผักกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย